หูฟังรุ่นนี้มาเงียบ ๆ แต่ซัดเรียบเลยครับ กับ Edifier Evobuds ราคา พัน ต้น ๆ สไตล์มินิมอลแต่คุณภาพระดับพรีเมียม ไปชมกันนะครับเพื่อนๆ เริ่มจากดีไซน์ก่อนเลยครับ เล็กเบาใส่สบายแค่ สี่ กรัมเท่านั้น ดีไซน์ออกแบบมามินิมอลมาก ๆ กระทัดรัดสุด ๆ ตัวเคสโค้งมนจับถนัดเปิดฝาได้ง่าย ๆ ด้วยมือเดียว วัสดุเรียบหรูครับ แบบ Edifier แท้ ๆ เนียน ๆ ใส่เดินทางออกกำลังกายหรือทำงานได้ทั้งหมดเลย ฟีเจอร์แรกที่ต้องพูดถึงเลยคือเขาจะมีฟีเจอร์ เอ ไอ Voice Translation ครับเพื่อนๆ สามารถแปลภาษาหลายภาษาแบบ Real Time ได้ทันที ใช้งานผ่านแอป Edifier Connect ของเขาได้เลย
คุณชื่ออะไรครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ฟีเจอร์เด็ดของเขาคือ Hybrid เอ เอ็น ซี ครับ ระบบตัดเสียงรบกวน ตัดเสียงรบกวนได้สูงสุดลบ สามสิบแปด เดซิเบล เวลาที่เสียงรบกวนเยอะๆ อยากจะตัดเสียงรบกวนเนี่ย ฟีเจอร์นี้ใช้งานได้จริงนะครับ ด้านเสียง Edifier ไม่ทำให้ผิดหวังครับ รุ่นนี้ใช้ driver ขนาด สิบสาม มิลลิเมตร ให้เบสแน่น เสียงกลางใส ฟังเพลงได้ครบทุกแนวจะเป็นป๊อป อาร์ แอนด์ บี หรือเพลง beat จัดหนักๆ ก็เอาอยู่นะครับเพื่อนๆ ส่วนของ เอ ไอ ก็ใส่ระบบ เอ ไอ Noise Cancelling มาให้ ตัดเสียงรบกวนเวลาโทรออก และเสียงพูดเนี่ยคมมาก ๆ ไม่หลุดแม้ว่าจะเจอเสียงลมก็ตามนะครับ เชื่อมต่อด้วยบลูทูธ หกจุดหนึ่ง ไวและเสถียรไม่มี delay แบตเตอรี่อึดมากครับ ถ้าเปิด เอ เอ็น ซี ใช้งานได้สูงสุด ยี่สิบห้า ชั่วโมง และปิด เอ เอ็น ซี ใช้งานได้สูงสุด สามสิบห้า ชั่วโมง รองรับ fast charge ชาร์จ สิบห้า นาที ใช้งานได้สูงสุดถึง สาม ชั่วโมงสะดวกมาก ๆ กันน้ำระดับ ไอ พี ห้าสี่ ใส่ออกกำลังกายได้ไม่ต้องกลัวเหงื่อ และเขาจะรองรับแอป Edifier Connect สำหรับปรับแต่งตัวหูฟังเพิ่มเติม ใครรู้สึกว่าไม่สุดจัดเต็มได้เลยนะครับ พูดง่ายๆนะครับ Edifier Evobuds คือตัวที่รวมทุกอย่างไว้ครบเลยครับ ในราคาที่จับต้องได้ เสียงดีตัดเสียงรบกวนเน้นๆ ไมค์ชัดใส่สบาย แถมแบตอึดด้วยนะ ใครที่อยากได้หูฟังที่หน้าตาดูดี แล้วก็ราคาจับต้องได้เนี่ย ฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ